สวัสดีครับอยู่ในเรื่องคุณแคสเกมมิ่งเกมที่คุณกำลังรับชมก็คือ Minecraft นะวันนี้ผมจะมารีวิว mod นะครับ mod วันนี้ที่เราจะมารีวิวก็คือ Fossil Archeology นะครับ อะไรเนี่ยแหละนะ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง mod นี้นะครับเป็น mod ที่จะ เพิ่มไดโนเสาร์เข้าสู่เกมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า Little Maid จะอยู่เลยนะครับ โอเค นะครับ ก็จะมีไดโนเสาร์และอื่นมากมายเข้าสู่เกมนะครับ ซึ่งเป็น mod ที่ develop มานานแล้ว แต่ตอนนี้เขา develop เพิ่มมาเป็น 1.5.2 แล้วนะครับ ก็ดีมากเลยนะครับ โอเค แล้วก็ งั้น เราไปชม mod นี้กันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกับ mod นี้กันเลยนะครับจะฝนตก ฝนทำไมมันมาตกอะไรตอนนี้ โอเคทุกกระดาวฟอลโอเคนะครับ ทุกอย่างนะครับเกิดขึ้นได้ด้วยอย่างเดียวคือฟอสซิลนะครับ ทุกอย่างจะเริ่มด้วยฟอสซิลนะครับ ซึ่งฟอสซิลเนี่ยสามารถหาได้ทั่ว world นะครับ จะตรงไหนก็สามารถหาได้นะครับ มันก็จะ generate ทั่ว world ของคุณนะครับทำชีต นะครับ ก็ เมื่อคุณใช้ pickaxe นะครับ ตั้งแต่เหล็กขึ้นไปขุดนะครับ ขุดฟอสซิลคุณก็จะได้ตาม นี้ครับ มีโอกาส drop ทั้ง biofossil skull relic scrap แล้วก็ scarab นะครับ ซึ่ง scarab นะครับ เป็นอะไรที่หายากมากนะครับ สามารถนำไปผสมกับของอื่นนะครับ อย่างเช่น อย่างเงี้ย เขาเรียกอะไร เนี่ย เพื่อจะเอาเนี่ยครับ Scarab Axe นะครับ ซึ่งมีความสามารถการโจมตีที่สูงนะครับ อย่างนี้ครับ อย่างที่ mate ผมถืออยู่นะครับอ๋อก็เอาไป craft วาง ของธรรมดาด้านบนช่องหนึ่งแล้วก็วาง scarab เข้าไปตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ก็มันเป็นอาวุธที่เทพนะครับ เราจะเก็บอันนี้ไว้ก่อนนะครับ เราต้องใช้มันอยู่นะครับ โอเค สิ่งต่อไปที่คุณต้องมาดูก็คือ analyzer นะครับ analyzer ครับอย่างนี้นะครับ ก็วางตามนี้ครับ ไอแผ่นแตกนี่แล้วก็ bio ครับ ซึ่งของเนี้ยสำคัญมากนะครับ เราใช้ทำเกือบทุกอย่างเลยนะครับ โอเค analyzer นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะโชว์เรื่อง analyzer ทีหลังนะครับ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน นะครับ นี่ก็ workbench นะครับ ซึ่งหาได้นะครับ แล้วก็สามารถเอาของแบบ อะไรอะของที่แตกๆนะครับ อย่างเช่นไอเนี่ย นะครับ มาทำให้กลายเป็นของใหม่ได้นะครับ ก็ใส่ของเก่าไป แล้วก็ใส่ biofossil ไปตรงนี้นะครับ มันก็ได้ของใหม่มาเลยนะครับ เป็นการ extract นะครับ จะโดยใช้เวลาทุยไม่ใช่นะครับ โอเค จริงๆนะครับ สิ่งนี้ก็มีประโยชน์ก็ตรงนี้นะครับ คือเมื่อวาง เอ๊ะ <laughs> ไม่ออก ครับ คุณก็จะได้คล้ายๆโครงกระดูกไดโนเสาร์นะครับ แต่ว่าทำไม ผมไม่ทราบว่าทำไมของผม มันได้อะไรอะ มันไม่มี texture นะครับของมันเป็นที่คอมผมนะครับ ของพวก ทุกท่านก็จะดีกว่านี้นะครับโอเค ก็มันจะ spawn มาอย่างนี้นะครับ สามารถวางนะครับมาแบบ สร้างเป็นตั้งโชว์พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์อะนะแบบ Jurassic Park แล้วก็ตอนสุดท้ายก็โดนแดกกันหมดแบบไม่โทษไม่ใช่นะครับโอเคนะครับ สามารถโตได้ในการใช้ bone นะครับ ดูจะเอาไปหมดเลยดีกว่า What the fuck are you doing, bitch? เมื่อทุบคุณก็จะได้ bone กลับคืนมา แล้วก็ได้นี้ขึ้นมาด้วยนะครับ ได้มาไม่ครบด้วยนะ โอเค ก็แสดงว่า โตได้นะครับ โอเค เรื่องต่อไปคือ feeder นะครับ แต่ว่าทำไมผมได้แล้วมันเขียนว่า unnamed ไม่รู้ ซึ่ง mod นี้ไม่ใช่ mod official นะครับ ก็เลยเป็นอย่างเงี้ยนะ craft อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นี่เองนะครับ แล้วก็จะได้นี้มาครับ ซึ่งนี้เป็นเครื่องให้อาหารสำหรับไดโนเสาร์ของคุณนะครับ โอเค นะครับ ก็ใส่นี้สำหรับอะไรอะพวกกินเนื้อก็ใส่อาหารตรงนี้ครับ แล้วก็สำหรับพวก กินพืชใส่ด้านนี้เลยนะครับ yeah โอเค นี่คืออะไร นี่คืออะไร นี่คือ drum นะครับ ถึง มงคลทุย นะครับ เอาไว้ตีเล่นเฉยๆนะ ไม่มีประโยชน์นะครับ ทุยนะครับ นี่คือ drum order ครับ เอาไว้สั่งไดโนเสาร์นะครับ อันนี้ก็จะมี follow free move stay ให้ตาม เดินแบบอิสระหรือว่ายืนอยู่นิ่งๆก็ได้นะครับ ในการใช้กองนี้ครับ ก็ craft อย่างเงี้ยนะครับ โอเค นี่ก็เริ่มใกล้ถึงการเลี้ยงไดโนเสาร์แล้วครับ นี่คือสิ่งสำคัญ นี่คือไดโนพีเดียนะครับ นะ craft อย่างนี้นะครับ นี่คืออะไร นะครับ DNA อะไรก็ได้นะครับ ใส่มานะครับ DNA อยากรู้หาที่ไหนก็เดี๋ยวดูกันต่อไปครับ อันนี้คือ ซุปของ Mr. Chicken นะครับ ซึ่งเขาปรุงมาอย่างดีนะครับ ใส่คนอร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีทั้งผักสลัดอะไรทุยไม่ใช่แล้วนะครับ โอเค ก็ craft อย่างนี้ครับ ซึ่งเมื่อ craft เสร็จคุณก็จะได้สิ่งนี้ครับ นี่คือ Essence of Chicken นะครับ มันคือพลังแห่งไก่นะครับ นะครับ มันคือพลังแห่งไก่นะครับ ซึ่งเอาไว้ทำให้ไดโนเสาร์โตเร็วขึ้นนะครับ เหมือนคล้ายๆ bone meal ใส่ไดโนเสาร์นะ โอเค โอเค โอเคนะ นะครับ ถ้ายินเสียงก็แสดงว่าไดโนเสาร์อยู่แถวนี้ โอเค โอเค เรามาเริ่มขั้นตอนการสร้างไดโนเสาร์กันเลยดีไหมครับ ดีไหมครับ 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 โอเคดี มันยังไม่ทันตอบเลย โอเคนะ ก็วิธีการสร้าง Shut up bitch วิธีการสร้างไดโนเสาร์นะครับ ก็ ของพวกนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมยังโชว์ไม่หมดใช่ไหม นะ ลืมนะครับ นี้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปคราฟด้านโน้นนะครับ ก็อย่าลืมด้านนี้ครับ ก็คืออันนี้คือ cultivator นะครับ cultivate เขียนผิดนะคราฟอย่างนี้นะครับ Time machine นี่ผมไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงนะครับ ผมไม่บอกมาในฟอรัมด้วยนะ ใช้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ จึบ ประดับบ้าน นะครับ ก็โอเค ต่อไปนะครับ อันนี้มันกลายเป็นดินหมดแล้วครับ อันนี้สามารถหาได้ทั่ว world นะครับ แถว biome น้ำแข็งอะไรเงี้ยนะครับ ก็ คือ permafrost นะครับ เมื่อ permafrost ถูก ขุดแล้วเนี่ย เราจะได้ frozen meat มาครับ ซึ่ง frozen meat นะครับ สามารถใช้เป็นอาวุธได้นะครับ เห็นไหมกันได้ สามารถใช้เป็นอาวุธได้ครับ ซึ่งเขาบอกในฟอรัมว่าแข็งดัง diamond นะครับ โอเค แต่ไดโนเสาร์มันจะกรีดหาแม่ครับ ใช่แม่มันไม่อยู่ครับ อ้าวตีกันเองอากาศ What the fuck are you doing, bitch นะครับ ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่แรงนะครับ ไม่นะ ไม่ no no ช่างครับ เราก็ช่างเรื่องเมดไปก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่สำคัญนะครับ ก็นี่นะครับ ก็เป็นอาวุธได้หรือคุณจะเอาไป extract ตามที่ผมบอกนะครับ ทางนี้นะครับ โอเค เรื่อง extract นะครับ โอเค เราจะดูดอันนี้มาก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มเยอะๆนะครับ หยุดกรีดแดงครับ นะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ คุณใส่ bio เข้าไปครับ bio fossil bio fossil แล้วก็ รอ extract นะครับ คุณก็จะเห็น หรือคุณจะใส่แบบ scarab อะไรเข้าไปก็ได้นะครับ นะ ก็จะ extract ไปให้หมดนะ มีอะไรใส่ไปให้หมดเลยนะครับ rotten flesh นี่คือของที่จะได้นะครับ ซึ่งคุณจะได้อะไรคุณก็จะแบบไม่ทราบนะครับ โอเค ได้แต่ sand บ่เฮ้ย Fuck bitch นะ สามารถใส่ของตามนี้ได้หมดเลยนะครับ เพื่อเป็นการ extract ครับ ถ้าโชคดีจริงๆนะ เดี๋ยวลอง extract ไปเยอะๆก่อน มันไม่เริ่มอ่ะ อ๋อ นี่ นะ นี่ได้แล้ว Velociraptor DNA นะครับ โอเค ปะจะใส่เข้าไป โอเค มีโอกาสที่จะ drop ของนะครับ ก็เราจะได้ DNA มาครับ มันจะเป็น random DNA นะครับ เราไม่มีทางรู้นะครับ ว่าเราจะได้ตัวอะไร เราอาจได้ AB ก็ได้นะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ก็เราจะได้ DNA มานะครับ เช่นมาเอา Spinosaurus DNA นะครับ โอเค ใกล้ถึงขั้นตอนที่เราจะเจอไดโนเสาร์แล้วนะครับ โอเค นี่คือไดโนเสาร์ ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย เดี๋ยว นี่คือไดโนเสาร์ ไข่ไดโนเสาร์นะครับ อันทะได้ไม่ใช่ โอเค ซึ่งเราก็ต้องใช้ไอ้ Culture Vat เนี่ย นะ เพื่อทำการปลุกไดโนเสาร์ให้คืนชีพขึ้นมาโดยการใส่ DNA เข้าไปนะครับ Why not working? นะครับ ก็ใส่ DNA เข้าไปตรงนี้นะครับ ทำไมเครื่องนี้มันไม่ติดวะ แปะ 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 ติด ทำไมเมื่อกี้มันไม่ติด โอเค ก็อาจใช้เวลานานอยู่นะครับ เพื่อการเผาผลาญ นะ เราจะได้ไข่ไดโนเสาร์มานะครับ ก่อน นะ ก็ เมื่อเราได้ไข่ไดโนเสาร์มาเนี่ย นี่คือไข่ไดโนเสาร์นะครับ โอเค นะ ซึ่งเราใช้ไดโนพีเดียนะครับ ในการเช็คนะครับ นี่อุ่นแล้วเนี่ย มันควรจะไม่อุ่นนะตรงนี้ นะ ในการเช็ค progress ในการเจริญเติบโตนะครับ เดี๋ยวไอ้ไดโนเสาร์เมื่อกี้อยู่ไหนเนี่ย จะฆ่ามันให้หมด โอเค อาจจะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่า กามหลุดไปแล้วตัวหนึ่ง กับ What the fuck man โอเค ปล่อยทีเล็กเข้าไป นะครับ ก็จะมี ชอบกินหมูนะครับ นี่ก็คือพวกอะไรอะ พวก carnivore นะครับ เอ้ย กินตัวเล็กได้ไง ผมเพิ่ง hatch มา อย่ากินตัว อย่า ฟรีกิน T-Rex bitch นะครับ ไม่ต้องสงสัยว่าตัวนี้ตัวอะไรนะ นี่คือแมมมอสนะครับ แต่ว่าของผมก็ไม่มี texture อีกแล้วนะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่มี texture นะครับ วิธีการ เลี้ยงแมมมอสนะครับ หรือปลูกแมมมอสนะ ก็ ครับ นี่คุณสามารถได้นี้มาจาก การ extract DNA จาก analyzer นะครับ คุณก็นำมาใส่มีทั้งนี่นะครับ saber tooth นะครับ ก็ใส่เข้าไปในหมูนะครับ แล้วก็โอเค กดขวาที่หมูนะครับ มันก็จะขึ้น progress นะครับ ในการเลี้ยงนะครับ ก็จะดูว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับแล้วผมว่ามันมอสมันมาจากไหน เยอะแยะเนี่ย ฟาร์มมันมอสแล้วก็
อ่าฮะ
นะ นี่ก็คือ Minecraft Mod Showcase Fossil Archeology นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถึงวันนี้มันจะมั่วๆไปหน่อยนะครับ ก็นะขอขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับ ตอนนี้เราก็พุ่งไปที่ 150 กว่า Subscriber กันแล้วนะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่า จะมีเพิ่มมากกว่านี้อีกนะครับ ก็ นะครับก็ ไม่มีอะไรแล้วมั้งครับ ก็สำหรับมอดนี้ก็หมดอยู่แค่นี้ครับ ก็ผม NarimitKung เจอกันครั้งหน้าครับ ไปแล้วครับ บาย